หลังจากแต่งงานมีครอบครัวนะฮะพี่เอ๋ก็ห่างหายจากงานแสดงไปเลย และตัดสินใจ comeback คืนจอแก้วในรอบ สิบ กว่าปีกับละครเรื่องโลกหมุนรอบเธอนะฮะเหตุผลก็คือพี่เอ๋อยากเล่นละครเรื่องนี้เพราะอยากร่วมงานกับพี่แอนพี่แอลมานานมากแล้วนะครับเมื่อเช้าทั้งพี่เอ๋น้องลีน่าและพี่นัทมีเลียนะฮะก็ชวนติดตามละครในโค้งสุดท้ายที่จะสนุกเข้มข้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับโดยเฉพาะสองแม่ลูกนะฮะพี่เอ๋กับน้องลีน่านะครับบอกเลยว่าจะร้ายมากขึ้นกว่านี้เยอะมากไปฟังเสียงของเขากันครับ
โอ้โห ตื่นเต้นมาก ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะ คือที่เมื่อก่อนเราเคยเจอ เมื่อก่อนเราเคยแบบว่าอยู่ในกองถ่ายอะไรอย่างเงี้ย เราไม่ได้เจอมาเป็นสิบปีอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ ทีมงานก็ใหม่ ทุกคนใหม่หมดอะไรอย่างเงี้ย เราก็ไม่เคยเจอนักแสดงด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ตื่นเต้น ตื่นเต้นมาก คือพี่แอนโทรมา แล้วคือเอ๋อยากเล่นละครกับพี่แอลอยู่แล้ว คือแบบเคยติดตามผลงานของพี่แอลอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ด้วยบทที่พี่แอนเล่าให้ฟังแล้วเอ๋รู้สึกว่าเออเป็นบทที่เราก็ยังไม่เคยเล่นอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยแบบเออเราสนใจอยากเล่น สองแม่ลูกนะคะ ก็ยังมีการแบบว่าวางแผนกลั่นแกล้งนางเอกใช่ไหมคะ แล้วก็แล้วก็รวมไปถึงของพี่นัทด้วย แล้วก็ของชินกับมานะด้วยค่ะ
คือง่ายๆก็คือเราเปลี่ยน target จากที่เราเหมือนแบบเล่นงานตะวันไม่ได้อะไรเงี้ยก็ยังมีคนที่แบบว่าอยู่รอบตะวันที่เราสามารถเล่นกับเขาได้อะไรเงี้ยแล้วก็เนี่ย
ค่ะ
target ไปที่ทั้งมานะทั้งชินแล้วก็รวมถึงพี่นารินด้วย ในอนาคตมันไม่ได้มีแค่ว่าเออเรากับตะวันเรากับชินเรากับอะไรเงี้ยมันจะมีความสัมพันธ์ที่แบบเออมันเพิ่มมากขึ้นอะไรเงี้ยก็อยากให้ฝากติดตามปมตรงนั้นอีกด้วยค่ะ
ใครที่ดูละครโลกหมุนรอบเธอนะคะ จะเห็นว่ามีซีนหนึ่งที่หลังจากออกอากาศไปแล้วถูกพูดถึงเยอะมาก นั่นก็คือฉากที่พี่นัทมีเรียค่ะ เหยียบไปที่กลางอกของเจมส์จินั่นเอง ไหนๆวันนี้มีโอกาสได้เจอกับพี่นัททั้งทีก็เลยถามหน่อยว่าทำไมตัวละครต้องทำแบบนั้น แล้วตอนถ่ายทำเป็นยังไงกันบ้าง ไปฟังคำตอบจากพี่นัทกันได้เลยค่ะ
จริงๆแล้วน้องเจมส์เขาก็เต็มที่นะคะ อย่างที่บอกค่ะว่าฉากที่เราแบบอาจจะมีรองเท้าแบบส้นสูงในการที่จะแบบเหยียบเขา มันก็เหมือนกับเราเคยโดนทำอะไรแบบนี้ค่ะ มันเหมือนลักษณะว่าผู้หญิงคนนี้เคยโดนสามีเราทำร้าย ด้วยวิธีแบบนี้ค่ะ แล้ววันนี้เราเหมือนแบบเราเราก็ให้เขาเป็นเหมือนแบบคนที่ทำให้เห็นว่าเราเคยโดนอะไร แล้วเขาเข้าใจเรา แล้วเขาก็เหมือนมาเยียวยาใจเราให้เรารู้สึกว่าเราเข้มแข็งขึ้น เรา เราคลายปมนี้ได้ ดึงด้านมืดของเราออกมา แล้วสุดท้ายเนี่ยมันเกิดความเข้าใจ มันเกิดความ support ซึ่งกันและกัน แล้วสุดท้ายมันจะดำเนินพัฒนาแบบมากขึ้นมากขึ้นอย่างไรต่อไปนี้ อยากให้ติดตามชมค่ะ เพราะมันจะมีอะไรที่ ที่ให้ได้เห็นกันอีกมากกว่านี้อีกค่ะ